อย่าลืมกดติดตามช่อง Next-Gen Motor เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ และการรีวิวรถรุ่นใหม่ ในวิดีโอนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดของ Honda Ridgeline รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด กระบะอเนกประสงค์โฉมใหม่ ที่มาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตประสิทธิภาพที่เหนือกว่า และเทคโนโลยีล้ำสมัยหากคุณกำลังมองหากระบะที่ผสมผสานความน่าเชื่อถือความสะดวกสบาย และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่วิดีโอนี้คือคำตอบของคุณ Honda Ridgeline ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่แข็งแกร่ง และดุดันยิ่งขึ้นแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าที่มีภาพลักษณ์คล้าย เอส ยู วี ด้านหน้าของตัวรถได้รับการออกแบบใหม่หมด ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบคมชัด และแนวเส้นตัวถังที่เฉียบคมขึ้น ส่งผลให้รถดูบึกบึน แต่ยังคงไว้ซึ่งความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ชัดเจนว่า Honda รับฟังความคิดเห็นจากผู้ใช้และนำไปพัฒนาอย่างจริงจัง ขุมพลังของ Ridgeline ใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบขนาด สาม ศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดใหม่ ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ารุ่นไฮบริดกำลังจะตามมาในช่วงปลายปีเพื่อรองรับผู้ใช้ที่ต้องการความประหยัดเชื้อเพลิง และยังคงต้องการสมรรถนะในการลากจูงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นมาตรฐานทุกรุ่น และมีระบบจัดการแรงยึดเกาะใหม่ ที่ช่วยให้รถพร้อมลุยทุกเส้นทาง รุ่นสปอร์ตของ Ridgeline ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ โดยได้รับการปรับจูนช่วงล่างให้ตอบสนองดีขึ้น ทั้งในเรื่องการขับขี่ และความนุ่มนวลล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยางออลเทอเรนช่วยเพิ่มลุคสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่บนทุกพื้นผิว นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดตกแต่งพิเศษรอบคัน ทั้งกระจังหน้าและกระจกมองข้างสีดำเงา พร้อมตราสัญลักษณ์สีดำด้านที่โดดเด่นภายในห้องโดยสารก็มีการตกแต่งด้วยด้ายเย็บสีแดง เบาะนั่งแบบสปอร์ตและพวงมาลัยหุ้มหนังเพื่อเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม ในห้องโดยสารของ Ridgeline สองพันยี่สิบเจ็ด ยังคงเป็นผู้นำในด้านความหรูหรา และการใช้งานจริงวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม พร้อมตกแต่งด้วยอลูมิเนียม แท้หน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด สิบสี่ นิ้วทำงานได้อย่างรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ โอ ที เอ ผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียง และระบบนำทางใหม่ ทำให้การเดินทางสะดวกสบายและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Honda ได้ติดตั้งชุดระบบ Honda Sensing มาให้เป็นมาตรฐาน ในทุกรุ่นประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบตรวจจับจุดบอดดักกล้องรอบคัน และระบบเตือนขณะถอย หลังสำหรับผู้ที่ต้องลากจูง Ridgeline ยังมาพร้อมระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพขณะลากจูง และเบรกสำหรับพ่วงแบบในตัวเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้งานที่ใช้รถเพื่อการบรรทุกหรือเดินทางระยะไกล เรื่องความอเนกประสงค์ Ridgeline ยังคงจุดแข็ง ด้วยพื้นที่เก็บของในกระบะท้ายแบบลิ้นชักกันน้ำ และล็อกได้เหมาะสำหรับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือหรือของใช้เวลาไปแคมป์ตัวฝากระบะสามารถเปิดได้สองทิศทางเพิ่มความสะดวก ในการขนของหนักความสามารถในการบรรทุกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปอนด์และลากจูงได้ราว ห้าพันห้าร้อย ปอนด์ตามแต่ละรุ่นย่อย โดยสรุปแล้ว Honda Ridgeline ปี สองพันยี่สิบเจ็ด คือการยกระดับครั้งใหญ่ มาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ ที่ดูเป็นรถกระบะแท้ๆ แต่ยังคงความสบายความประณีต และความล้ำสมัย ในแบบฉบับของ Honda ด้วยขุมพลังที่แรงขึ้น เทคโนโลยีใหม่ ระบบขับขี่อัจฉริยะ และรุ่นสปอร์ตที่ตอบโจทย์